ป่ากล้วย โอ้มากล้วย เหลือง เหลืองเออเฮ้อและอยู่บนนู้นนะครับ มาฮะเดี๋ยวผมจะจัดการเอามะกล้วยมากินนะครับตอนนี้มันเริ่มสุกแล้ว มะกล้วย นู่นมีตัวเหลืองแล้วเดี๋ยวผมจะ จัดการเอาเฉาะลงมาเลยนะครับ มาลุยกันเลยดีกว่า อันนี้ก็เข้ามา ข้างในเลย ต้นไหนต้นนี้หรือเปล่า ต้นนี้ละมั้ง เออใช่แล้วแหละ ต้นนี้ เอาล้มลงเลย ง่ายๆเลยครับ ลมเลยมันใส่สังกะสีนะ มันทับสังกะสีแล้วมันหมดอายุแล้ว ออกไปไกลๆ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จะโดนต้นมะละกอแม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยุบเห็นยุบเอานี่ออกมา
เออเออ ไปทางไหนเอ่ย
เดี๋ยวทำยังไง หลักสุภาพ
ลงแล้วนะคะ
โดนหนูกินแล้วก็มี
นะ เอ้ย <laughs> ได้แล้ว
อี
โอ้โห หนักเลย พวงใหญ่เลย
อืม
แล้วก็ไม่ทันหนูด้วยเนาะ
หน่วยนี่หนูเทะหมดเลย
อืม โอ้ โอ้
รีวิวสดๆเลย
เป็นยังไง หวานไหม
อยากรีวิวไม่ใช่หิว กล้วยสดๆ อืม อืม อร่อยอ่ะ
หวาน
อืมหวาน
โอ้ยสดๆจากต้นเลยเนาะ
อืม
น้องมีความเป็น
เป็นมิตร อืม
เออปาดเลย
ส่วนนี้ทิ้ง
เฮ้ย
แล้วกินส่วนนี้เอาไม่ใช่วะ
<laughs> คนละเทียน
<laughs> กินส่วนนี้ ลงให้นาเป็นปุ๋ยไปเด้อ อืม อืม หลายใบเลย เดิม พวกหนูกิน อืมแต่ก็ เหลืออยู่ครับ นี่คือกล้วยอยู่ที่สวนของบ้านเราเอง พันอย่างวะ และนี่คือ หางกล้วย
พันก้านยาว
หรือว่าปีกล้วยนะครับ ยาวเนาะหางกล้วยนี่เนาะ
<laughs>
เอาไปแกงเนาะปีกล้วยเนาะ นี่คือเปลยกล้วย เอาไว้ แกงได้อยู่ประมาณนี้ไหม ไม่ได้แล้วหัวนี่หน่อยเอาจุเอาไปกินกับเจียวลวกกินกับน้ำพริกได้อยู่ คือกินได้ทั้ง ลูกแล้วก็กินได้ทั้งนี้และต้น เอาไปตำอีกก็ได้นะครับ เอาไว้นี่ก่อนครับเอา มาเดี๋ยวผมจะเคลียร์ สะอาดก่อน บายครับเก็บทำความสะอาดก่อนมานี่